ขี่มาหาแม่นะครับ ไป
ไปมองไปตรงๆไปตรงๆ
มองแม่มองแม่ขี่มาหาแม่เออเอ้ย
โรงเรียนของหนูอยู่ที่บ้านค่ะ สวัสดีครับ หนูอาต้นครับ สวัสดีค่ะ หนูอันตาค่ะ วันนี้เรา
วันนี้เรามาถ่ายคลิปอะไรกันครับ
จะมาถ่ายคลิปโรงเรียนของหนูอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้ววันนี้เป็นวิชา
วิชาอะไรครับวันนี้อาจารย์ แมววิชาอะไรลูก
วันนี้เป็นวิชา ปั่นจักรยานกันครับ
วันนี้เราจะมาพี่อาตั้นจะมาขี่จักรยาน2 ล้อใช่ไหมครับเป็นครั้งแรกเลยเพราะปกติพี่อาตั้นขี่4
ใช่ครับ
ล้อเหมือนน้องอันตาเลยใช่ไหม วันนี้คุณพ่อจะมาสอนพี่อาตั้น ขี่2 ล้อ
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามารีบฝึกให้ตั้นขี่จักรยานสองล้อเป็นกันเลยดีกว่าดีไหมครับ
ดีครับดีค่ะ
โอเคงั้นไปลุยกันเลยครับ
อ้าว น้องอันตาขี่สี่ล้อน้องอันตาระวังโดนพี่อาตันนะคะ อ้าวพี่อาตันกำลังมาแล้วอันตาหลบพี่อาตันหน่อยนะคะ
มองข้างหน้ามองข้างหน้าอย่างเดียว
อาตันต้องปั่นตลอดนะครับทรงตัว
มองข้างหน้าลูกมองข้างหน้ามองไม่ต้องสนใจพ่อมองข้างหน้า
มองข้างหน้าเลย มองข้างหน้าเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นั่นแหละเก่งมากแล้วครับ
ตั้นต้องมองข้างหน้ารู้ไหมลูกมองข้างหน้า
แล้วไม่กินปั่นได้ด้วยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ต้องปั่นยาวๆไปตลอดมันจะไม่เหมือนจักรยานสี่ล้อเราถ้าเราหยุดปั่นคือรถต้องหยุด หนูหยุดปั่นนะ ไป อ้าวพี่อาตันมารอบที่สอง ขับตรงๆเลยลูกเดี๋ยวแม่คุณแม่หลบ
ตรงตรง
ขี่เลยขี่เลยที่ขี่เลยขี่เลย
ขี่
<laughs> เข้าป่า ทำไมไม่เบรกอะลูก <laughs> ลืมเบรกเลยเหรอครับ โอ้ไม่เป็นไรเอาใหม่โอ้นี่เพิ่งรอบที่สอง
ดีนะที่หนูไม่ล้ม
ดีเก่งมากเก่งมากน้องอันตาขี่มาทางนี้เลยค่ะ
โอ้
มาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้โหน้องอันตาก็ขี่เก่งมากเลยตอนนี้นะคะ
แยกที
เพิ่งจะยอมขี่จักรยานนะคะน้องอันตา
ตั้นขี่
โอ้โหได้ขี่ได้แล้ว
ตั้นไปตั้นไปตั้นไปขี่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 ไป
อาตาไปเร็ว ขี่สิ อาตาไม่ขี่ต่อแล้วลูกไม่ปั่นขาไม่นั่นต่อแล้วลูก
มาลูกมา เมื่อกี้หนูปั่นได้แล้วลูก
ใช่หนูหยุดแม่บอกแล้วมันไม่เหมือนจักรยานสี่ล้อที่หนูจะหยุดได้หนูต้องปั่นตลอดเวลาลูก
เนี่ยลูกออกก่อนนั้นไปยัง
ขี่มองตรงไปมองตรงไปทรงตัวดีๆ มองตรงไปมองตรงไป
พี่นะ
เมื่อกี้หนูมองก็
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหมโอ้โห นี่ take สาม take สามนะครับ น้องอันตาหลบพี่อาตันหน่อยค่ะ น้องอันตาหลบมานี่ค่ะ
ทำไมตาเริ่มขับไวขึ้นนะ
มา
น้องอันตาเริ่มเก่งแล้ว
มามา ขี่เองขี่เอง ขี่เอง ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยว
ขี่อาตันอย่าหยุดขี่ตลอด
เมื่อกี้หนูยืนลงไปทางนั้นยังไงไม่รู้
หนูจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาไหมลูกเดี๋ยวค่อยเลี้ยว
คือมันจะทรงตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ
อันดับแรกคือต้องจับแฮนด์ตรงๆก่อน
อ่ะลองคล่อมก่อน
พ่อหมดแล้วเหรอครับ
อ่ะ
จับแฮนด์ตรงๆ
ทรงตัวอยู่บนรถให้ได้
โอ้โอ้
เอ้ยเอาเลยแล้ว
จะ
โอ้ตรงนี้
ลุยแล้ว
ใจร้อนมากเลยอ่ะไป โบกมือให้แม่หน่อยพร้อมยัง
พอแล้วครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ชูสองนิ้วด้วย
โอเคครับ เออเหอ
ลุย
ลุย
มองตรงมองตรงไม่ต้องมองแม่แล้วไป มองตรงลูกถีบไปข้างหน้าถีบไปข้างหน้า ไปถีบไปถีบไป
อ้าวเมื่อกี้พ่อขี่ให้อาตันดูดิ
ฮะ
<laughs> เมื่อกี้พ่อขี่ให้อาตันดูยังไงนะ
นี่พ่อ
พ่อขี่ดิ
ตั้งถ่ายไปอย่างนี้ถ่ายไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เข็นอย่างนี้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้
<laughs> อ้าวเดี๋ยวให้อาตันขี่มั่ง แน่ อันตาล่ะคะ
ไปถ่ายถ่ายถ่าย
ถึงไหนแล้วคะหนู
ถ่ายไปโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระหว่างพี่อาตันซ้อมนะคะ
ตั้งใจสิบอกอย่าขับอ่ะ
อันตาขี่ไปเลยค่ะ ตาขี่ไปเลยให้พี่อาตันซ้อมก่อน
ไปอย่าขับต้องตั้งใจสิลูกไป
อันตาตรงไปทางนู้น ตรงไปทางนู้น
ตรงไป ตรงไปถีบไป จับบังคับแฮนด์ให้ตรง แข็ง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 ไว้แข็งแข็งไว้ บังคับแฮนด์นี่มือจับ ถีบไปเนี่ยแข็งแข็งไว้
ไปเลยค่ะขี่ไปข้างหน้าค่ะ เอาเลย ไปตามพ่อไปค่ะ
ระวังช้างด้วยนะ
ไปปั่นตรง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 ปั่นเร็ว
ไปเลยขับเลยขับเลยขับเลยโอ้โหพี่ตั้นพี่ตั้นเก่งมากพี่ตั้น เออเห็นไหมเรามีที่ safety เราก็เลยไม่เจ็บใช่ไหมลูกใช่ไหมครับเจ็บไหม
ไม่เจ็บฮะ
เจ็บไหมลูกไม่เจ็บนะลูกนะ
ไอ้ที่เจ็บละพ่อสิไม่ใช่ใคร
<laughs> เห็นไหม
อะไรครับ
สุดยอด
เกือบแล้วลูก
โอ้โห
เกือบแล้วมา tag ก่อน
นี่นะ
tag
ห นูเจ็บท้ออย่างเดียวนะคะ
give me five ก่อน
อาจารย์บอกว่าให้ปั่นตรงๆ
อะไรนะคะ
หนูบอกอาจารย์ว่าอยากให้ปั่นตรงๆ
โอ้โห เหรอคะหนูเก่งมากเลยเหรอคะแล้วหนูก็ต้องขี่ค่ะขี่เลยค่ะโอ้โห อือหือ
โชว์หน่อยโชว์แม่หน่อย
ไป มาพี่อาตัน
ยกหน้าโชว์
<laughs> อ้าวพี่อาตันพร้อมยังจับแฮนด์ตรงๆแล้วปั่นอย่าหยุด
ไป
หนูเลี้ยว
ไปหนึ่งสองไป
ไป
สวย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 
ไปเลยจับแฮนด์ตรงๆ <laughs> ได้แล้วได้แล้วแค่หยุดปั่น เก่งมากค่ะอันตาลุยค่ะลุยไปเลยค่ะ
ค่อยเลี้ยวดิ ลองเลี้ยวดิลองเลี้ยวดิไปมองหน้า let's go
มาค่ะพี่ตั้น
go let's go
ลุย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 ปั่นแรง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 
ลุยลุย ลุยลุยลุย
ล้ม
เอ้ยไม่ล้มอ่ะ
ไปแล้วเอาไม่ล้มด้วยโอ้โหเท่ไปเลย
นั่นแหละหนูต้องบังคับแฮนด์อย่างเงี้ยเก่งเก่งเก่งแล้ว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 
สุดยอดสุดยอด ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วลูกใกล้ได้แล้วลูก
มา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 
มันขี่กระโดดมันขี่กระโดดมันขี่แล้วก็กระโดด
เหรอครับเอาใหม่เอาใหม่
มา
ทำไมหนูไม่เป็นไร
เอาขี่ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฮะ
แล้วค่ะแม่
อันตามมาเลยค่ะอันตามมาเลยค่ะ
ใครไปไม่ทันอยู่แก่นะเนี่ย
ตาชนะก่อนแล้วเนี่ยตามมาก่อนแล้วเนี่ยพี่ตั้นมาเลยค่ะ ไปพี่ตั้นลุย ขี่แรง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 เลยแรงแรงเลย
ลุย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 
เออเออ ขี่ลงไป ไม่ล้มด้วยนะลงไปนี่
ไปลูกไปลงก่อนลงก่อนพ่อเข็น
อ่ะ
หนูอยากขี่จากโรงเรียนไปจังหนู
โอ้แล้วทำไม บังคับลงสนามหญ้าอย่างเดียวเลยนะเราอะ
การเจ็บ เอาลุย
เอาใหม่ต่อเลย
หนึ่ง
เอาอันตาระวังรถ
แม่ดูรถด้วยนะ ไปลุย
บายพี่ตั้น ขี่มาหาแม่นะครับ ไป มองแม่มองแม่ขี่มาหาแม่ เออ เอ้ย ที่นี่จริงๆมีเป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกจะอยู่ข้างใน วันนี้ พา เด็กๆมาปั่นจักรยานกัน อ้าวมาเลย อันตาถอยพี่อาตัน <laughs> พอกันก่อนก็ได้นะครับวันนี้ นะเป็นครั้งแรกของพี่อาตันเลยนะที่ถอดล้อ
มาต้านอันตา
อาตันอันตาครับเรามาปิดคลิปกันก่อน
ลาก่อน
เรามาลาเพื่อนๆกันก่อน
ตบมือ
อ่ะแท็กมือกันน้องจะแท็กนี้มีไฟ เอาเหอะเอาแล้วเดี๋ยวก่อนมาลาเพื่อนๆก่อนสิแม่ถ่ายวิดีโออยู่นี่เห็นไหม มาลาเพื่อนๆก่อน
ตอนนี้
อย่าลืมอะไรอย่าลืมกดอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด กด
subscribe ให้พวกเรา
ให้ช่องอะไรนะคะ
ที่ช่อง
โรงเรียนของหนูอยู่ที่บ้านค่ะ บ๊ายบาย
โรงเรียนของหนูอยู่ที่บ้านค่ะ